ตอนนี้อยู่ตรง นาริเวเรียนะ มาเบิ่ง ของกินติดตามโอเคครับ มีการเป็ดตากินเลยคุณนะ ฮ้อนมือพร้อม
ไม่ใช่กินแหละกะเพราเหรอ
ตีนอยู่ไสอ่ะ ละ ตีนเบิดอดตายแล้ว ฉันเอาอันนี้ไอ้เนี่ย อันนี้สองแล้วก็อันนี้สอง นี่ บ่กินข้าวนะแต่จะกินอันนี้ แมนอันนี้สอง เอาแต่แบบเป็นไข่ๆนะ มันน่าจะร้อน โอ้มื้อนี้ต้องเดินทางไกลนะ บ่ฮู้ที่ถึงปากซันบ่มื้อนี้ หลังจากแวะกินข้าวเสร็จก็มาจอดเติมน้ำมันนะอยู่นี่ปตท.ท่าแขกนะครับเดี๋ยวที่ออกเดินทางต่อนะครับ ไปเฮาโอ้รถ ขนลังเบียร์ถึกใจขนาดเลย ตอนนี้มาถึง ตัวเมืองหินบูนแล้วนะครับ โอ้ออกมาจากเมืองท่าแขกเนาะจากปั๊มน้ำมันนะครับมาฮอดหินบูนแล้วใช้เวลากะ ดนอยู่นะครับดนเติบอยู่ ครับเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับ หินบูนมีตลาดใหญ่พร้อมเด้อ เดี๋ยวหา จอดกินน้ำก่อน จักอยู่แต่มีนี่ โอเคตอนนี้นะครับ จอดพัก ร้านน้ำนะกินน้ำพักอยู่หน้าโรงหมอหรือโรงพยาบาลนะครับของหินบูนนะ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นครัวสะพานข้ามน้ำนะครับแต่จอดกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากจอดกินน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวขี่รถต่อไปนะครับตอนนี้กำลังที่ออกจาก ตัวเมืองนะครับ ของหินบูนเนาะ ข้างหน้านี้ที่มีเป็นขัวสะพานนะ เป็น แบบปล่อยน้ำออกไปสู่แม่น้ำโขงนะครับผมก็จำบ่ได้ว่าเขาฮ้องว่าขัวสะพานหยังหรือแม่น้ำหยังนะเดี๋ยวเผื่อมีป้ายบอก ขัวน้ำหินบูน นี่ ขัวน้ำหินบูนนะครับเป็นขัวสะพาน ที่ยาวนะ ตรงนี้มีเป็นที่ระบายน้ำนะที่เปิดน้ำปิดน้ำนะครับ แล้วถนนเส้นนี้ก็คือไปง่ายนะครับ และก็เดินทางสะดวกสัญจรสะดวกถนนมีเส้นให้เราได้เห็นนะครับ ขับมาจากหน่อยนะครับสะดุดตาเลยทั้งเรื่องมีรูปปั้นพระใหญ่นะครับ น่าจะเป็นวัดเนาะ เป็นรูปปั้นพระนะครับ เป็นวัดเลยทางเทิง มีโอกาสคงสิได้ขึ้นไปนะครับ โอ้วิวงามขนาดเลย มีเฮือนหลังนึงอยู่ข้างในนะครับ เจ้าหน้าที่ปลูกอย่างสักอย่างนะ ตอนนี้จะฮอดบ้านอย่างเด้อแต่ เป็นชุมชนใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวอ่านเบิ่งไปข้างหน้า บ้านนาเลียง บ้านนาเลียงนะครับน่าจะเขตหินบูนหรือเปล่าหรือว่าปากกระดิ่งปูนะ <laughs> มักภูเขาตัวนี้นะครับอยู่นี่นี่ เหมือนเคยมีคนคอมเมนต์บอกผมนะว่าพวกอันผาพวกนี้นี่คือ แปลว่ามีเรื่องเล่าหรือเปล่า ผมกับผมรู้คือกันว่าเป็นมีเรื่องเล่าปิดที่มาที่ไปบ่นะครับ แล้วมีคนคอมเมนต์มาบอกอยู่ เป็นผาเนี่ย เป็น ภูเขานะครับผาภูเขาหินปูนนะครับ ตอนนี้นะครับขับมาฮอดทางแบ่งหลักซาวนะครับ หลักซาวอีก เท่าไหร่นะ หลักซาวอีก97กิโล ตรงไปเป็นปากซัน85กิโลนะครับ เวียงจันทร์235กิโล เนี่ย อันนี้เป็นทางแบ่งหลักซาวนะครับเจ้าของอยู่เมืองปากกระดิ่งนะครับอยู่แขวงบริคำไซนะ ตัวนี้ไฟแดงเสียเฮาก็ ข้ามทางแบบระวังนี่ทางไปลักซาวนะครับนี่เนี่ย เห็นว่าอันนี้ ผมเป็นตัวเมืองมั้งถ้าจำบ่ผิดนะครับ ตัวเมืองน่าอยู่อีกหม่องนึงแต่ว่าอันนี้มันใหญ่กว่าเมือง เพื่อนกันเจ้า เฝ้าขนมครก <laughs> แซ่บบ่เนี่ย ขายแนวใดเนี่ย
กำหนึ่ง35,000
แม่นบ่ เอา เขาขายแบบไหนนะ 35เอา โอเคเดี๋ยวซิมลองเบิ่งกลิ่นหอมผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้จะฮ้องว่าอย่าง ฮ้องว่าอย่าง ขนมบ้าบินนะ ใส่มะพร้าวนะกลิ่นหอมๆโอ้ยอยู่พี่ป่ะ โอเค เดี๋ยวเราได้มาแล้ว รอเงินทอนจากน้องก่อน อันนี้เอากินพักกินได้การที่เดินทางต่อนะ โอเค ปากซันนี่ไก่ป่ะเนี่ย บ่ไก่ปานใด นี่น้องว่าบ่ไก่เอากะ อาทิฮอตมื้อนี้ โอเค ตอนนี้ออกจากพักอยู่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางต่อ โอ้เส้นทางนี้สะดวกสบายขนาดเลยนะครับ ไปถึงปากซันไปถึงเวียงจันทน์พูดละมั้งเนาะ นี่มีผัวหน้าผัวอย่างนั้นนะ ผัวน้ำสางบ่ผัวน้ำสางบ่ผัวน้ำสางนี่แหละ เอาระหว่างทางมาเจอ ร้านบักนัด
เท่าใดเนี่ยหน่อยเนี่ย 15,000
อันนี้เป็น
บักนัด
ม่งบ่ครับ
คนมงคนมงเนาะ
คนม่งอ๋อ
น้องเฮ็ดหยัง
ปักผ้า
โอ้ปักผ้าอยู่
ว่าวลาวได้บ่นี่
นั่นแหละ
อายุเท่าใดเนี่ย
ไปหนึ่งจ้าฮันเลยเด้อเหรอ
<laughs>
อายุ11 ปีเนาะ
11 ปี
11 ปี
โอ้ น้องหมอ
<laughs>
เดี๋ยวไปกินอ้าว ใส่ถุงให้หน่อยเด้อ
น้อง
กำลังเย็บผ้าอยู่เนี่ยเอาไว้ใส่กินเจียงเนาะ ต้องรีบทำตั้งแต่ต้องเฮ็ดตั้งแต่ ตอนนี้เพราะเดี๋ยวกินเจียงจะหมดทันเนาะ <laughs> คือทุกคนงานแวะ
เบิ่งอะ
สักหน่อยนี่อยู่
เบิ่งบักนัด
อันนี้คุณแม่บอกแม่บอก
หอมขนาดเลย
เนี่ยเนาะ เนี่ย
หอม
เก่งนะเนี่ยเรา
หอมบักนัด
พูดมงได้นิดหน่อย อนาคตเผื่อได้เป็น
บักนัด
สับปะรดแต่เราไม่ได้เราต้องรีบ
มาเจอบักนัดอีกแล้ว
สบายดีเดี๋ยวชื่ออย่างเนี่ยชื่ออย่างเนี่ย อะไรนะ
อันนี้ขายแต่พนัดเนาะจน
เก้าเชียง
ไปทางพุ่นก็มีอีกหลายอยู่นะ
ไหมเฮอโอ้ พี่สาว
นี่นะ
พี่สาว
ข้างบนเพิ่นว่าขายเป็นลูกนะอยู่เทิง
พี่สาวหรือแม่พี่สาว
ข้างล่างเนี่ยเป็นขายแบบเป็นกองกอง50,000
เมีย อ๋อ นำเสนอหน่อยได้นำเสนอ้อันไหนหวานอันไหนหวาน
โอ
หวานหมด
แซ่บอันไหนแซ่บ
หวานเบิด
นี่ก็หนูแล้วหวานที่สุดนะ
เออ อันไหนน่ะแซ่บสุดเนี่ย
那就不那了啥子。
เอาให้สักหน่วยเลย วัดโน่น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 โอ้นำเสนอน่ะเห็นไหมมันต้องปาดให้ชิมเลยจะได้รู้ว่ากองไหนแซ่บ
โอ้เพิ่น เราที่ให้ซิมเลย เพิ่นก็เป็นมงนะเพราะว่าโอ้ขอบใจเด้อ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาซิม
15คือกันหรอ
โอ้
อ๋อเป็นหมู่กัน
แม่ค้าใจดีให้ซิมพร้อม กินน้ำหอม โอ้
โอ้
หวาน
หวานมาส่งเขานะ
อ๋อ
หวาน
ส้มไหม
อืม
โอ้โหให้ชิมขนาดนี้
แซ่บไปนี่มีน้ำเยอะๆน้ำหลายๆ
โอ้โห
แซ่บ
นำเสนอขายนะ นี่บ้านอย่างเนี่ยตรงนี้
ท้องนามี
ทุ่งนาหมี
ท
เออ
งนาหมี
ทุ่งนาหมี
อุ้ย
เฮ้ยทำไมไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะโอ้หวานอ่ะ
หวานหวานมีน้ำซุ่มซ่ำ
อุ้ยฉ่ำเลยอ่ะ อ๋อ
เอา
อันนี้คือเขินกล้องง่ายแม่นบอกเขินวะเนี่ย โอ้ยไม่ต้องเขินนะขายของเราต้องแบบเอาหน้าสู้แม่นบอเนาะต้องเอาหน้าเข้าสู้เนาะ
โอ้ยเพิ่นว่ามงตรงนี้คือมงมาเลยนะแถวนี้ เป็นมงมาเลย
กองไหนแซ่บสุด
น่าจะทั้งหมู่บ้านนะ
กองไหนแซ่บสุดกองนี้
Ý là em ơi,
แซ่บคือกันบ่
อ๋อ
ở đây là lúc kìa.
อันนี้ก็เป็น
เอาไปแนะนำหน่อย
ทุ่งนาหมี
คนไหนลูกเนี่ยคนไหน ลูก
Nó không có.
คนไหนลูกเนี่ย คนนี้นะ
นะ แนวใด
อันนี้มือหมู
หวานดีนะครับผม
Ờ mổ.
หมู่นี่ซื้ออย่างนะ
ลูก
Nó cho lo xài cho lo.
น้อง น้องซื้ออย่างนะ
ซึ่งเกาช้าง
ฟังเอาเด้อ
เก้าเชียงเก้าเชียง
อ๋อ
ชื่อนี้เยอะนะคนมงชื่อเก้าเชียงเนี่ย
ประมาณนั้น
ทำไมต้องชื่อเก้าเฉียง
มันผมจำความหมายไม่ได้มันมีคำแปลอยู่เก้าเนี่ยมันมีความหมายผมจำไม่ได้แล้ว
Dạ dạ.
แปลว่าอย่างนี้
Ý là alo kìa.
มันดีนะอย่าละ
Lúc có lại à.
ฟังเปิ้นคุยกัน
หักไอออกให้หมดเลยด้วยเดี๋ยวมันจะแทงไปไกลไปบักซัน
Ờ.
ไปบักซัน
Nó rồi, tôi còn đấy của chị á.
ต้องให้ แม่ ช่วย
นี่ ซื้อไปหนึ่งกองนะ
คือผมขี่ผ่านกับพี่ชิดนี่
ก็จริงว่า
ต้องรีบเบรกบีบแตรกันเลย
เราบีบแต่แล้วเราบีบแต่แล้วแต่คนบางคนเลยไปตั้งไกลแล้ว
คือที่บีบแตรนี่เพราะว่าอยากกินสับปะรดอยากกินบักนัดนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องเลยแต่น้องนี่คือผลพลอยได้ แต่จริงๆไม่ใช่
ครับขับรถมาอีกก็มี ร้านมังนัดอีกแล้ว มังนัด หรือว่าสับปะรดนะครับ เป็นว่าอยู่นี่ก็คือเป็นม้งไปเลยนะ ก็ถือว่าตกใจนะส่วนมากม้งอยู่ถึงเป็น ที่สูงนะครับม้งอยู่ตามเขาไปนี่เนาะเมืองหนาวนะครับ แต่นี่เพิ่นก็อยู่ ทางนี้ทางที่ไปตัวเมือง ปากกระดิ่งนะครับ เพิ่นอยู่ที่ลาบตกใจอยู่ เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเวียงจันทน์นี่น่าจะอีกประมาณสัก300กว่ากิโลพุ่นแหละนะครับ ส่วนปากซันก็ประมาณเกือบ100 กิโลนะถ้าที่ถึง เดี๋ยวนี้หน้าตาแบบออกเป็นม้งหลายเลยนะครับ นี่มีร้านขายของฝากพร้อมนะฝั่งคุณ โอ้สองข้างทางเลยก็เป็น ขายของฝาก ส่วนมากพวก จะเป็นมีดพ้าหลายนะ มีดพ้าหลายหลาย น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ดเกี่ยวกับ มีดเนาะพวกมีดพวกพ้า หลาย โอ้ ตอนนี้ในตัวเมืองก็ของขายก็หลายอยู่นะครับ สองข้างทางเนี่ยเป็น พวก คล้ายตลาดเลยแหละนะครับนะของขายหลาย
มีแต่คนม้งทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของขายหลายขนาดเลย เมื่อกี้นี่จอดถามนะครับ อยู่นี้จะเป็นม้งผสมกับลาวสูงนะครับอยู่แถวนี้ เต็มเลย แล้วก็เป็นเมืองใหญ่นะ เป็นเมืองใหญ่ไปนี่นะครับผมคิดว่า เวลามีบุญกินเจียงนะครับกินเจียงปีใหม่ม้งนี่คือที่จัดใหญ่ขึ้นกันนะแถวนี้เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับ แต่จัดคือไปก็ผมรู้นะ <laughs> เพราะยังบ่เคยมาเส้นนี้ โอ้ภูเขากั้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อีก45 กิโลถึงปากซันนะครับ เอา อดเอานะครับอีกบอกไก่แล้วปากซัน เฮาสิขับรถ ตามมา นี้ไปเลยนะ หน้าผาไปเลย ตีนเขาแม้ว่าผิด บ่แม่นหน้าผา เฮือนเขาเจ้าอยู่สูงนะครับ อย่าบอกนะว่าแถวนี้ก็ยังเป็นม้งอยู่นะครับ อันนี้ก็บ่มั่นใจนะ อาจสิบ่แม่นก็ได้ ตั้งแต่ขี่รถมานะครับ เปลี่ยนอันหลอดไฟนะครับนี่ เสาไฟข้างๆ นี่เป็นหลอดไฟนี่ ตลอดทางเลยนะครับ หลายขนาด กลางคืนมาน่าจะสว่างแถวนี้ โอ้ งามนะ เป็นวัดนะครับ อู้ น่าอยากเอาไปเบิ่งเด้ วัดนี้สวยนะครับ เป็นเหมือนพระธาตุเลย วัดสวยมากๆ เลย ต้องเข้าไปดูซะแล้ว ทีแรกว่าจะเข้าไปนะครับ แต่ว่าย้านรบกวนทางวัดนะ มาเบิ่งงามๆ มากนี่ เฮ็ดเป็นพระธาตุสีทองงาม สวยงามมากๆ เลย คล้ายๆ แบบ พระธาตุหลวงแบบน้อยนะครับ คล้ายๆ แต่ว่า มันบ่แม่นนะครับ ทรงคล้ายๆ กันเฉยๆ จอดอยู่ศาลานะครับ กับมีใส่รถจักร เบิ่ง อันนี้ยังอยู่ตีนเขาอยู่นะครับ ยังขับรถตามตีนเขาไปอยู่ เบิ่งฝั่งนั้นเป็นคล้ายๆ เล้าข้าวนะครับ เหมือนเฮือนอยู่ฝั่งนึงแหละ เล้าข้าวอยู่ฝั่งนึงเลย <laughs> นี่ เป็นเล้าข้าวไปนี่เลยนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าเป็นเล้าข้าวบ่ คักขนาดเลยเฮือน เป็นป่าแบบเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ ป่าดงดิบเลยแหละ เป็นเขาตั้งขึ้นไป ข้างนี่เป็นน้ำเลย เป็นน้ำอย่างเงี้ย โอ้ เนี่ยเป็นแม่น้ำเลย อันที่ว่าน้ำเทิน 1 นะบ่เนี่ย อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ลองเดาๆ เอา เห็นว่าตอนขี่รถมาสิมีทางเลี้ยวเข้าไปตรงน้ำเทิน 1 นั่นพร้อม แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นอันเดียวกันบ่กับแม่น้ำสายนี้นะครับ มีคนพายเรือหาปลาพร้อมข้างล่างนะ อย่าไปเบิ่งว่าผู้สาวมานั่งเล่นยามแลง บ้านหยังไงนี่
ทำไมมีแต่คน
ฮะ
สวยๆหล่อๆเนี่ย
นาคำ
หาดทรายคำ
บ้านหาดทรายคำ
หาดทรายคำ
ปากกระดิ่งบ่หรือบ่แม่น
เดี๋ยว
ปากกระดิ่ง
ปากกระดิ่งอยู่
ต้นไม้ต้นนั้นคือเท
ทำไมอ่ะมันเด่นอยู่ต้นเดียวเลย
มันเด่น
คนไหลขนาดเลย
แล้วมันมีช่องตรงกลาง
โอ้ไม่คนไหลแม่น้ำไหลเนาะต่อช่วงนี้
อันนี้คือมันต้องไหลทางเนาะ ดูจากทางน้ำแล้ว
<laughs> ดูบ่อยู่พุ่นก็มีเนาะคน
รบกวนเลยเนี่ยให้มารบกวนเลย เวลากำลังสวีทหวานแหววอยู่เลยใช่ไหม
โอ้
สัมภาษณ์หน่อยได้บอลเนี่ย
ส่องเบิ่ง ตก น้ำนี่ไปไกลเลย อันนี้บัวแม่นน้ำเทินนะ น้ำหินบูนบ่น้ำหินอย่างสักอย่างนี่แหละ น้องเพิ่นน้องกินนี่ ไปไกลเลย ฮะ น้ำมันมาไกลแน่นอนน้ำใส
ในแฟน
กว้างแบบนี้
แฟน เอานี่เพื่อนกันหมดเลย
เป็นหมู่กัน มันเป็นหมู่กัน
เพิ่นมาเล่นน้ำกัน
มันเป็นหมู่กัน
แล้วแฟนอยู่ไหนแฟนอยู่เรือน บอกนะว่าโสดไม่มี
โสดลูกยังน้อย <laughs> อันนี้หยอกน้องๆนะ
บอกในคลิปหน่อยแล้ว ชอบสเปคแบบไหน เดี๋ยวไอ้หามาให้ รอด้วยปาร์ค
พี่
อะไรนะกัดใช่ไหมกัดใช่ไหมชัดเจนเลย
เบิ่ง
รอด้วยเราหมด
กิ๊บเออ
ข้างล่าง
สามคนพอ
เบิ่ง มีเรือนะ
เอาแบบใด
มักผู้หญิงสักลาย
มักผู้หญิงสักลาย
โอ้สเปคเรามักผู้หญิงสักลาย
คอมเมนต์มาทุกคน
เที่ยวลงช่องไหน
ช่องไอชื่อแบกคุณไปเที่ยว
ติดตาม
ได้เดี๋ยวเอา
ซื้ออย่างล่ะ
ให้น้องๆ
กิฟจักปีแล้วเนี่ย
16
16 ปี 16 ปีในเบื้องหน้าไอ้นึกว่าประมาณ10 13 14
โอ้
เอาโอ้ยห้องปั่นหมอลำแบบนี้ <laughs> โอ้ยซื้ออย่างอันเนี่ย
ซื้อล่า
ล่า
อยู่กรุงเทพครับ
น้องล่ารุ่นเดียวกันจักปี
15
15
โอ้ย ช่องอันนี้
ลงไปเมื่อกี้นี้น้องๆโอ้ดีใจขนาดเลยขอถ่ายรูปปันดารานะ <laughs> ขอถ่ายรูปน้ำแน่นะน้องๆติดตามอยู่นะครับ เฮาที่เดินทางไปต่อไปทางพุ่นบัดนี้ เมื่อกี้เห็นป้ายเขียนบอกว่าขัวแคบข้างหน้า ขัวแคบคือขัวที่มันแบบไม่กว้างนะเป็นสะพานบกว้างสะพานแคบๆ ขัวห้วยงูน้อยโอ้มีซื้อความขัวห้วยงูน้อย <laughs> คือน่ารักนะครับ ไปต่อกัน ตอนนี้อยู่ขัวน้ำกระดิ่งนะครับ โอ้ย งามขนาดเลย นี่ของน้ำโขงเพิ่นเนี่ย นี่อยู่ที่ขัวน้ำกระดิ่ง เออ เขาฮ้องน้ำกระดิ่งนะครับ ตรงนี้ น้ำโขงหรือเปล่านะ ตรงนั้นเป็นแยก สามแยกเลยนะครับ ใหญ่กว้างเนาะ เพราะว่าเส้นนี้เขาไปปากซันนะ